รู้ว่าเป็นไปไม่ได้ แต่เราก็แอบหวัง ให้แกมองมาที่เราบ้างนะ เราทำให้แกได้แค่นี้แหละ กลับมายิ้มได้แล้วนะดา
อันดาดูนี่
ผมขอสารภาพว่า คนที่ปล่อยรูปแอบถ่ายทั้งหมดของพี่เรียว คือผม และพี่เอ อดีตผู้จัดการของผม สาเหตุก็คือ เพื่อทำลายชื่อเสียงของพี่เรียว และผลักให้ผมขึ้นมาแทนพี่เรียวให้ได้
โอ้ ว่าไง ตัดสินใจได้แล้วใช่ไหม
ครับ ผมจะแฉทุกอย่าง
เอาดิ แฉไปเลย ทำไม จะดับอนาคตตัวเองแบบนี้ใช่ไหม เอาเลย คิดว่าฉันกลัวเหรอ ถ้าฉันจมนะแกก็ไม่รอด อีแบงค์
พี่จะปั้นข่าวยังไงก็แล้วแต่พี่เลยครับ พร้อมเป็นคนผิด ใช่ครับ ทั้งหมดคือรูปตัดต่อ ขอโทษนะครับพี่เรียว ขอโทษนะอันดา